Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่และเก่า ที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Figure-rise Standard ตัวหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งออกมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆกันเลยนะครับ ใช่ครับ ที่หลายๆคนคงได้ดูตัวอย่างกันไปแล้ว นั่นก็คือ จันจันจัน Figure-rise Standard Kamen Rider Shin Kamen Rider ครับ <laughs> สงสัยละสิ ทำไมถึงต้องพูดเสียงแบบนี้ เพราะ Shin Kamen Rider มัน ดุดันไม่เกรงใจใคร อืม บอกเลยว่าออกมา สวยและดีมากๆครับ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยทรมานนะเนี่ยทรมานด้วยทำเสียงนี้อ่ะก็จะมารีวิววันนี้นะครับ Figure-rise Standard Shin Kamen Rider นั่นเอง หลายๆคนคงได้ดู teaser กันไปแล้วนะครับ บอกเลยว่าทำไมคนอื่น เฮ้ยกับ Kamen Rider Zero แต่ผมเฮ้ยกับยอดนักสืบเค <laughs> นี่ผมคนเดียวใช่ไหมนี่ผมคนเดียวใช่ไหมที่เห็นด็อกเตอร์ไม่ด็อกเตอร์เค ยอดนักสืบเคแล้วแบบ เฮ้ย นักสืบเค เออ ต้องขอบอกว่าไม่เคยดูนะครับ คุณปู่เล่าให้ฟังนะว่านักสืบเคเนี่ยเป็น android เออ ที่อยากพิสูจน์ตัวเองให้มนุษย์ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยอ่า <laughs> ไม่เกี่ยวกับ Shin Kamen Rider เลยนะ แค่น้องมีบทบาทอยู่ใน Shin Kamen Rider นะครับ วันนี้ นี่ได้มาแล้วนะ เออ มีใครหยิบยกกันไปแล้วหรือยังกับ Shin Kamen Rider ตัวนี้ อ่า ต้องขอบอกว่า จากที่ดูแอบไปดูของญี่ปุ่นมาค่อนข้างสวยนะแก เออ ว่าไม่ได้ อ่า artwork หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยและเท่ นี่ เมื่อประกอบเสร็จแล้วตัวน้องก็จะเป็นแบบนี้ อืม แยกสีแยกแผงแยกชิ้นมาให้อย่างดีเลยนะ แน่ ตัวเขานะครับทั้งหน้าทั้งหลังเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โพสท่า action ได้นะครับมีมือมาให้นะครับทั้งหมดสองคู่ผ้าพันคอมีมาให้สองแบบนะครับแต่ผมไม่รู้ว่า อันนี้คืออะไรแกนดำๆอันนี้คืออะไรไม่รู้นะอ่าเดี๋ยวดูในคู่มือเอานะครับเอ่อไม่ต้องห่วงเรื่องจุดขยับนะเพราะมันเป็น Figure-rise Standard อ่าขยับได้ดีแน่นอนครับผม อ่ะเอาเป็นว่าเราอย่ามัวเสียเวลากันอยู่เลย <coughs> เดี๋ยวเราไปเปิดกล่อง Shin Kamen Rider ใน สาม สอง หนึ่ง กันเลยครับไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง Shin Kamen Rider กันเลยนะวันนี้ทุกคนมีรอยยิ้มแล้วหรือยังถ้ายังไม่มีนะเอารอยยิ้มน่ารักน่ารักของเราไปได้เลยนะโมเอโมเอชูกาชูกาลูน <laughs> ฉันเป็นอะไรเนี่ยต้นคลิปกลางคลิป <laughs> คำเตือนอย่ากินน้ำยันฮีขวดเขียวเกินสองขวดนะครับถ้ากินเกินสองขวดก็จะเป็นแบบผมนี่นะครับ <laughs> หยอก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 อยากให้ขำๆกันนะ วันนี้อ่ะมา มาเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในของ Shin Kamen Rider กันเลยดีกว่านะครับมาสาม สอง หนึ่งชูบ เปิดออกมาเราก็จะเจอ damage ก่อนเลย นิ่งไปแป๊บหนึ่งนะ สติกเกอร์อ่ะมันดูเหมือนไม่เยอะนะแกแต่ มันเป็นจุดเล็กๆว่าแก ที่ฉันห่วงก็คือว่าถ้ามันเป็นจุดเล็กๆเนี่ยแล้วมันแปะลงไปในหลุมอ่ะจะไม่ค่อยห่วงแต่ถ้าแปะแล้วตรงเป็นจุดที่มันเป็นนูนๆน่ะ ตัวสติกเกอร์มันชอบเลื่อนหลุดนะฮะอันนี้ต้องเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าจุดที่แปะสติกเกอร์เป็นยังไงนะเห็นป่ะ เนี่ยตรงตรงตรงแถบด้านนี้เห็นไหมมันจะเป็นชิ้นเล็กๆอยู่นะครับก็เวลาแปะสติกเกอร์ก็ระวังระวังกันหน่อยนะฮะในส่วนของเอ่อเท้านะครับก็ เป็นสติกเกอร์นะดังนั้นเวลาตั้งโชว์หรือแปะอ่าเอ้ยไม่ใช่ตั้งโชว์หรือแปะเวลาตั้งโชว์หรือขยับก็อย่าให้เท้ามันสีกับพื้นไปสีกับพื้นมานะเพราะตัวสติกเกอร์จะพังได้นะครับ แผงที่เราเห็นนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนคอและหน้านะครับ นี่เป็นแผงสีเนื้อนะ อ่า แผงด้านหลังนะครับ ตัวพลาสติกนะฮะ สีดำเนี่ย จะเป็นสีดำด้านนะฮะ สีดำด้านนะ ก็จริงๆอ่ะ ดูจาก texture แล้วโอเคเลยนะ เออ สวยนะ ผมไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะ ในส่วนของพลาสติกสีดำนะฮะ มันมี texture นะครับ มันมี texture เป็นทรายๆอยู่นะฮะ เป็นทรายๆอยู่นะ นี่ ส่วนแผงด้านหลังเป็นแผงฉีดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม สีนะครับ ก็จะมีในส่วนสีเขียว สีชมพูใสนะฮะ ที่เป็นลูกตาสีเขียวเนี่ยก็น่าจะเป็นด้านหลังแผงอกส่วนตัวนะครับ แล้วก็แผงสีดำนะฮะ ก็จะเป็นช่วงตัวช่วงเอวอ่ะแต่ขอบอกว่ารายละเอียด detail เนี่ยให้มาจัดเต็มจริงๆเลยนะ นี่เนี่ยเนี่ยนะแผงเนี้ยจะมองเห็นได้ชัดว่าตัวงานตัว texture ของตัวชิ้นงานมันจะเป็นทรายๆอ่ะดำทรายๆด้านๆทรายๆนะฮะอ่ะจัดว่าดีนะครับ แล้วก็มีปอยผมอยู่ข้างหลังนี่ปอยผมอยู่ตรงนี้นะอ่ะก็อย่างที่ผมรีวิวไปใน Figuarts Shin Kamen Rider นะครับ ใครอยากให้ผมน้องสมจริงหรือผมสลวยสวยเก๋ก็ใช้ขนตาปลอมมาแปะได้นะครับ ฉันลืมเมาส์เออ คนที่มาบอกฉันว่าผมเอาขนตาปลอมมาแปะอะสารภาพมาซะดีๆ ขนตาปลอมอะของแฟนหรือของตัวเอง สารภาพมาดีๆนะ <laughs> หยอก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 ต้องขอขอบคุณสำหรับ trick ดีๆด้วยนะครับ อันนี้เป็นในแผงสีเงินนะฮะ ก็จะมาเป็นสีเงินเลย ก็จะมีในส่วนของเขานะครับ และในส่วนของเข็มขัดจ้าเข็มขัดก็จะมีรายละเอียด detail นะครับ นี่ ถุงถัดมาถุงนี้ก็จะมีแผงสีแดงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของผ้าพันคอนะฮะอ่ะและมันซ้อนกันอยู่อ่ะ แผงสีดำด้านหลังแผงสีแดง มันจะเป็นในส่วนของหน้านะครับ ในส่วนของส่วนหัว แผงสีแดงบังอยู่นะครับ และแผงด้านหลังนะฮะเป็นในส่วนของสีเขียว ก็จะเป็นข้อเอ่อข้อแขนข้อขาพาสมือและก็เท้านะครับ นี่ต้องขอบอกว่าเขาแยกสี แยกเอ่อเขาเรียกอะไรนะ แยกสีแยกชิ้นมาให้อย่างดีนะครับ ใครจะทำสีเพิ่มหรือว่าใครจะตกแต่งเพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ทำได้ง่ายนะฮะแผงสุดท้ายก็จะเป็นสีขาวในส่วนของเข็มขัด ไม่ใช่แผงสุดท้ายถุงสุดท้ายนี่แผงสีขาวเป็นเข็มขัด แผงสีดำเป็นจอยข้อต่อ และแผงด้านหลังแผงใสเป็นฐานจ้า นี่ฉันชอบ ฉันชอบงาน Figure-rise Standard Kamen Rider อย่างหนึ่งตรงที่เขาให้ฐานมาตลอดเลยเนี่ย อันนี้คือความดีงามของ Figure-rise Standard Kamen Rider นะครับ หมดแล้ว artwork หน้าเล่มก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อ่าด้านหลังก็จะบอกว่าน้อง action อะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างนะครับ มานับแผงกันเถอะว่ามีทั้งหมดกี่แผงนะครับ รวมฐานนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แผงสติกเกอร์ หนึ่ง แผงครับผม อ่าตัวงานนะครับบางชิ้นบางแผงมี undergate นะครับ บางชิ้นบางแผงมี undergate นะ ดังนั้นเวลาตัดนะครับดูดูชิ้นงานดีๆว่าตัด undergate ออกไปแล้วหรือยังนะครับ ในส่วนของการประกอบเขาให้เราเริ่มประกอบตั้งแต่ หัวนะครับ มาตัวนะฮะ มาแขนมาขานะครับ อืม แล้วก็มาฐานนะฮะ จบหมดไม่มีอะไรมากมายนะครับ ส่วนมือที่เขาให้มาเขาก็จะให้มาทั้งหมดสองคู่นะครับ คือมือกำหมัดกับมือทำท่าฟันนะฮะ อ่า แล้วก็ชิ้นดำๆที่ผมสงสัยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเอาไว้จุ๊บกับฐานนะครับ อ่า ในชิ้นไปไหนแล้วกล่องฝากล่อง นี่ในชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะฮะ ชิ้นนี้ที่ผมบอกว่า เอ๊ะ มันคืออะไรนะ น่าจะเป็นตัวจุ๊บฐานนะครับ ตัวจุ๊บฐานนะ ก็คือเอาไว้เชื่อมกับตัวฐานและก็ตัว Shin Kamen Rider นะครับ แบบนี้ นี่ แต่ถ้าใครมี Action Base หก นะฮะ หรือฐานของ Figuarts ก็เอามาใช้กับตัว Shin Kamen Rider ได้นะครับ นี่ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อ Shin Kamen Rider ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัว แล้วมาดูกันดีกว่านะว่า Shin Kamen Rider ตัวนี้จะชื่อกาชื่อการูนกันหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวนะ ฉันหันไปมองตัวเองในกล้องแล้วฉันอายวะ อ่ะ เพื่อความบันเทิงนะฮะ ก็ชูกาชูการูนไปต่อกันเลยครับ ตัดตาดาตาแดนแล้วผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ Figure-rise Standard Shin Kamen Rider ตัวนี้อ่าต้องขอบอกเลยว่าขั้นตอนการประกอบไม่ยุ่งยากอะไรเลยนี่ ต่อแป๊บๆก็เสร็จนะครับ ที่เสียเวลามีอยู่แค่จุดเดียวเลยจริงๆ นั่นก็คือขั้นตอนการแปะสติกเกอร์ที่เข็มขัดของ Kamen Rider นะครับ แกฉันเสียเวลาตรงจุดจุดนี้มากแล้วตัวสติกเกอร์มาเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ และที่สำคัญนะตัวสติกเกอร์นะครับพอแปะแล้วพยายามอย่าไปโดนโซนนี้เยอะมากนะครับเพราะมันจะเลื่อนหลุดหายได้นะครับอันนี้ข้อควรระวังนะฮะ อีกจุดหนึ่งที่ควรระวังนะครับนั่นก็คือเขานะครับ เนี่ย เขานะฮะระวังมันหักนะครับมันเป็นแกนขึ้นมาแค่นี้เองนะก็ระวังเขาหักนะครับ อีกจุดหนึ่งนะฮะอ่านั่นก็คือแผง อี สอง แผง อี สอง นะครับแผง อี สอง แผงนี้จะเป็นส่วนหัวของ Shin Kamen Rider นะครับ คือด้วยความที่แผงเนี้ยส่วนเนี้ยเป็นพลาสติกเงา ดังนั้นเวลาตัดนะครับใช้คีมคมๆตัดนะและเก็บงานดีๆนะครับถ้าเก็บงานไม่ดีมันจะทิ้งรอยบาดเจ็บได้อ่าไม่รู้เห็นไหมนะครับนี่ ของผมมันก็จะเป็นเนี่ยขาวๆอยู่เลยนะฮะเก็บงานยังไงก็ไม่หายนะครับเป็นขาวๆอยู่นะ สำหรับแผง อี สอง นะครับสำหรับจุดจุดอื่นเนี่ยในส่วนชิ้นสีดำเนี่ยไม่ค่อยทิ้งรอยบาดเจ็บเท่าไหร่นะครับแต่ชิ้นส่วนสีเขียวเนี่ยทิ้งรอยบาดเจ็บบ้างแต่ก็เก็บงานได้นะครับก็เก็บงานได้แต่ในส่วนของแผง อี สอง นะครับ อี สอง นะ ก็ค่อนข้างเห็นชัดนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับอีกจุดหนึ่งมันไม่เป็นจุดควรระวังอ่ะมันจุดที่น่ารำคาญนั่นก็คือผ้าพันคอของผมเนี่ยพอเวลาขยับหรือโดนนู่นโดนนี้โดนนั่นเดี๋ยวมันชอบหลุดนะฮะ มันชอบหลุดออกมาเองบ่อยมากนะครับแอบรำคาญนะครับแอบรำคาญนะ และจุดอื่นก็ ไม่น่าจะมีครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของจุดขยับตัวน้องขยับได้ดีครับ ไม่ต้องห่วงเลยงาน Figure-rise Standard นะครับไม่ต้องห่วงเลยขยับได้ดีมากๆแขนงอได้ขนาดนี้อ่ะ ขางอได้ขนาดนี้นะฮะแต่ปลายเท้ามันพับไม่ได้นะอ๋ออีกจุดหนึ่งที่ควรระวังผมลืมบอกไปเลยนั่นก็คือ ฝ่าเท้าของน้องเป็นสติกเกอร์นะครับนี่ พยายามพยายามอย่าไปถูนะฮะเวลาตั้งก็ตั้งอย่างนี้นะ พยายามอย่าไปถูนะเพราะเท้าเป็นสติกเกอร์นี่ไงหลุดแล้ว ผ้าพันคอหลุดออกมาแล้วนะฮะ ฝ่าเท้ามันเป็นสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวตรงสติกเกอร์มันจะลอกนะฮะมันจะลอกได้นะยังไงก็ระวังระวังหน่อยนะฮะเนี่ยในส่วนของผ้าพันคอเนี่ยที่บอกนะครับมันน่ารำคาญนะฮะมันหลุดบ่อยเหลือเกินนะครับ เอ คร่าวๆรวมๆก็มีประมาณนี้นะฮะเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับอย่างแรกเลยเขาให้มือทำท่าฟันมาคู่หนึ่ง มีหลังมือให้ อันนี้จัดว่าดีนะครับมีหลังมือให้นะฮะให้มาหนึ่งคู่และผ้าคลุม ที่เป็นสยายแบบนี้ นะครับ ให้มาเปลี่ยนกับตัวนี้นะฮะ อ่ะก็ถอดเปลี่ยนเอานะครับ นี่บอกเลยว่าถ้ามันไม่ติดว่าต้องถอดเปลี่ยนเนี่ยผมจับติดกาวไปแล้วนะรำคาญนะฮะมันหลุดบ่อยเหลือเกินนะ อ่ะหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะเรามาวัดความสูงของตัวน้องกันดีกว่านะครับสูงจากเท้าถึงเข่า สิบหกเซนนะครับสิบหกเซนนะความสูงจากเท้าถึงเขาสิบหกเซนนะครับ พี่ครับพี่ครับมันต่างจาก Figuarts เยอะไหมครับอ่ะโอเค อัญเชิญครับ เฮ้ มายืนข้างๆกันเลย เห็นแล้วใช่ป่ะ เห็นแล้วใช่ป่ะเออตัว Figuarts เนี่ยสูงสิบห้าเซนนะครับตัว Figure-rise สูงสิบหกเซนนะครับช่วงอกนะฮะตัว Figure-rise เนี่ยจะสมส่วนกว่าแล้วมันจะดูแบบกว้างกว่านะครับในส่วนของ Figuarts เนี่ยหลายคนเขาเรียกไหล่ตกไหล่ห่อนะครับอ่ะและในส่วนของตรงหน้าอกนะครับหน้าอก triceps เนี่ยเกาะเกาะตรงนี้นะฮะเกาะ เกาะตรงนี้นะในส่วนของ Figure-rise ขยับไม่ได้แต่ส่วนของ Figuarts นะฮะขยับได้นะครับขยับได้ ก็ขยับขึ้นมาแบบนี้ได้ นะครับ ในเรื่องของจุดขยับเนี่ย ก็เอาจริงๆคือขยับได้ดีทั้งคู่นะครับขยับได้ดีทั้งคู่นะแต่ผมขอออกตัวนิดนึงว่าผมไม่ค่อยได้เล่นงาน Figuarts ดังนั้นผมอะจะขยับตัว Figuarts แบบ แบบเก้ๆกังๆอ่ะเออกลัวน้องหักนะครับก็เลยไม่รู้น้ำหนักนะอย่าง Figure-rise เนี่ยเออเราต่อเองเรารู้เองว่ามันเป็นอะไรยังไงเราก็จะขยับได้รู้ว่าควรขยับยังไงบ้าง แล้วอย่าง Figuarts ผมกลัวไปขยับผิดจังหวะแขนหักขาหักขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะฮะแต่เอาจริงๆนะโดยส่วนตัวอย่างที่เคยบอกทุกครั้งคืออยากให้มองสองงานนี้แยกออกจากกันไปเลย งานสำเร็จกับงานประกอบนะครับอยากให้มองแยกออกจากกันไปเลยนะฮะก็เป็นงานหนึ่งงานหนึ่งไปเลย ไม่ค่อยอยากจะให้เอามาเปรียบเทียบกันเท่าไหร่นะครับก็นะฮะในส่วนของการตัดสินใจซื้อก็ อยู่ที่ดุลพินิจของคนแล้วนะครับว่าจะซื้อยังไงจะซื้อสองแบบเลยหรือว่าเฉพาะซื้อเฉพาะ Figure-rise หรือซื้อเฉพาะ Figuarts ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่นะอย่างที่บอกครับเนี่ยจุดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คือ Figuarts เปิดกล่องมาสวยโพสท่าจบแต่ Figure-rise เปิดกล่องมาคุณต้องมานั่งต่อแปะสติกเกอร์ blah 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 ถึงจะเสร็จนะครับอ่าก็ แล้วแต่จะคิดกันดูเลยนะอ่าก็ให้เห็นกันไปเลยนะครับว่า แตกต่างกันแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ นี่นะฮะในเรื่องจุดขยับอะผมว่าไม่ต่างกันเยอะนะ สีตาก็ในส่วนของ Figuarts เนี่ยมันจะเป็นสีชมพูใช่ไหมแต่จริงๆของ Figure-rise อ่ะมันก็เป็นสีชมพูนะแต่พอเวลาบางมุมมันก็จะเป็นสีขาวบางมุมก็จะเป็นสีชมพูนะฮะอ่ะมันอยู่ที่การตกกระทบของแสงด้วยนะครับ ตามนี้เลย และอีกอันหนึ่งที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากพี่ครับเสื้อของ Figuarts ใส่กับ Figure-rise ได้ไหมอ่าโอเคมาอัญเชิญเสื้อนะครับก็ใส่แบบเดียวกับ Figure-rise เลยถ้าใส่นะครับทำท่านะวิ่งนารูโตะนะฮะเอาแขนมาข้างหลังนะแล้วก็เอาเสื้อมาให้น้องใส่นะครับชึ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 บอ้าวมัดใส่แอคิดว่ายังไงบ้างอ้าวคิดว่ายังไงครับมันได้แกมันเล่นด้วยกันได้นะเออมีความรู้สึกว่าเหมือนจะเอ่อ Figure-rise เนี่ยเหมือนจะเสื้อเนี่ยจะพอดีพอดีเลยนะครับจะพอดีเลยนะแต่ช่วงแขนเนี่ยเวลาขยับเนี่ยมันจะติดติดหน่อยเพราะว่าไหล่ของตัว Figure-rise จะกว้างกว่าตัว Figuarts เพราะ Figuarts มันจะไหล่ตกนะฮะตัว Figure-rise เนี่ยไหล่จะกว้างกว่าแต่เวลาขยับเนี่ยอาจจะติดช่วงนี้นิดนึงนะฮะก็ขยับได้นะขยับได้เนี่ยแบบนี้นะฮะช่วงแขนช่วงบนขยับได้นะครับอ่ะก็จะหลังๆติดๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะก็จัดท่าจัดทางเอาได้เลยนะครับเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะผ้าพันคอเนี่ยแอบรำคาญจังเลยอ่าหลุดอีกแล้วนี่อ่ะก็คร่าวๆกลมๆประมาณนี้เลยครับประมาณนี้เลยนะก็เอาเปรียบเทียบให้ดูกันเออเอาเปรียบเทียบให้ดูกันแล้วนะครับระหว่าง Figuarts กับ Figure-rise แล้วก็ลองเอาเสื้อของ Figuarts มาใส่แล้วก็ตามที่เห็นเลยครับว่าได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็อยู่ที่คนดูแล้วล่ะจะตัดสินใจซื้องานไหนนะครับมีกำลังผมแนะนำซื้อไปเถอะทั้งสองตัวนะครับเพราะมันในมุมมองของผมอะผมมองว่ามันคือคนละงานอะมันไม่ได้เป็นงานเดียวกันถึงแม้มันจะเป็นตัวเดียวกันก็ตามนะฮะอ่าตามนั้นนะครับก็เดี๋ยวผมไปจับตัว Shin Kamen Rider ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไปไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับงาน Figure-rise Standard Shin Kamen Rider ตัวนี้สำหรับผมปกปกปกโป้งให้นะครับ ขอตัดคะแนนในส่วนของสติกเกอร์ครับตามนั้นแหละ แปะยาก เลื่อนหลุด แปะไม่ดีเลื่อนหายอีกต่างหากอ่ะนะครับ แต่ถ้าใครมีความสามารถเรื่องการทำสีในส่วนของเข็มขัด ผมแนะนำว่าทำสีไปเถอะนะ ง่ายกว่านะครับ ดีกว่านะฮะ ก็ นะครับ แต่ถ้าใครพี่ครับผมทำสีไม่เป็นก็แปะสติกเกอร์ แล้วก็อย่าไปโดนบริเวณเข็มขัดมันบ่อยนะครับ ตัวสติกเกอร์จะได้ไม่เลื่อนหลุดหายนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างกับ Shin Kamen Rider ตัวนี้ ก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ พูดคุยกันดีๆนะครับ มีสาระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้ก็ไปละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไรหน้านะครับ วันนี้ก็ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ทำไมถึงต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะฉัน ผมไลฟ์ไม่เป็นเวลาครับ ช่องนี้ไลฟ์ไม่เป็นเวลานะครับ จะได้ไม่พลาดไลฟ์ใหม่ๆ และคลิปใหม่ๆ จากช่อง Hobby Bear นะครับ และที่สำคัญ โอ้ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เอามาเอามาเอาใหม่ และที่สำคัญนะพวกเธอ ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Hobby Bear ด้วยนะ รักจังเลยตกกีตกกีชาร์จ <laughs> ดีไหม <laughs> ยอด sub จากขึ้น <laughs> ยอด sub ฮวบหายหมด อ่ะก็นะครับช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไรหน้านะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันวนไปนะ ข้างนอกตอนกลางวันคู่ตะละร้อนนะฮะก็กินน้ำกันเยอะๆนะครับ อย่าแอบกินน้ำหวานกันเยอะนะ เดี๋ยวมันจะอ้วนเด้อกินน้ำที่มีน้ำตาลน้อยหรือน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ไปแล้วจ้าแน่บ๊ายบาย มัมมัมมัมชูกาชูการูนชูกาชูการูนเมียวเมียว <laughs> จ้าแน่บ๊ายบาย